บัดนี้ <c oughs> เป็นครั้งที่77ตรงกับวันที่25เดือนมกราคมพศสอ1 9เกข้าพเจ้านางสาวกุลธนา,สาธนสมบัติทิพย์ครอปเองวาจาสาธาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคัมภีร์เทวราเจ้าองค์หลวงปู่สมเ็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายแหของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระร,ราตรัยครูบาอาจารย์และเทวทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายแหมมตต่อไปบทที่หนึ่งสวดชุนห์เทวดาสามัญตาจักวาเลสุอาตาคาสันตุเทวดาสาธมังวิราชสัสจานันตุสักขโมขงงัง สักเเกมิจรุเบคือดิจขาราเตจันตาดิเขมิมานีทีเปรเตจขกามิจารุวานาคานีแกวัตุมีเขเตผู้มาจจยันตุเทวาราชลาลาวิสเมยะคักันทพนาคาทิทันตาสันนิเยยังมูนิวะรละวาจันังสาทวเมสุนันตุธรรมโสนกาโรอยัมปทันตาธรรมโสนกาโรอยัมปทันตาธรรมโสนกาโรอยัมปทันตาบทที่สอง บอสวนนามาการเิทธีคาถานโมทัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมทัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะเบอร์ที่สามเบโรส่วนสัจจะกิรียคาถานาธิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมหโตสะทานาธิเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวรัง เอเทนะสจักรวาเชนะโสติเมโหโตสะพะทานาทิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเทนะสจักรวาเชนะโสติเมโหโตสะพะทาบทที่สี่บทส่วนมหาการุณิโกนาโถที่อาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอาถายาสะพาปานินางปูเลตวาปาลมีสะพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจรวาเชนะมาโหโตสัพภูปะทวา มหาการุณิกนาถหิทยายาสัพพานินางปุเรตวาปาลมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวจเชนะมาหุตุสัพปปัตถวามหาการุณิกนาถทสุขายาสัพพานินางปุเรตวาปาลมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาหตุสัพพปัตถวาบทที่ห้าบทสวดมหาสมิสูตร เอวเมสุตังเอกังสามยังพะกวาสเกสุเวหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมมาตาภิกขุสังเคนาสติงปัจมะเตหิภิกขุสตเตหิสเพเวะอรหันเตหิทัสหิจารโลกธาตุหิเทวดาเยุเยนะสันิปิฏาโหติภักขอตังทัศนาภิกขุสังคัญจาอาตะโขจาตุนานสุทวาสเกยีการนังเทวนางเอตระโหสีายังโขพะกวาสเกสุเวหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมมาตาภิกขุสังเคนา สาิปัญจมาติหิพิกุสติหิสเววะอรหันตหิทัสทสิหิสโลกทาตุหิทเวทวดตาเยปุเยนาสัน,นิปติตาหุนติภคกวันตังทัศนายาพิกุสังคันจา,านณูนาไมยามปีเยนะภักวาเตนุปัสังกะเม,มยามาอุปัสังกะม,มิตวะภะกวาโตสันติกเกปเจคคาถาปัสเสยามาติอัตโคตาเทวตาเตาสยาถาปีนามะพระรวาปุริโสสัม,มินชิตังวา พ่างปัสสาวะระยาปัสสาวะตังวาผังสามินเชยยะเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพักขวัตโตปุระโตปาตุระหังสุอาทโคตาเทวตาพักขวัตังอภิวาเทวาเอกะมันตังอาถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพักขวัตโตสัิเกมังคาถังอภาสีมหาสามโยปวานัสสิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตมอิมังธรรมะสามยัง ทักขีตายาวาอัปราชิตสังคันติอัตโขวปราเทวตาพระกวโตสันนิกีมังคาถังอภาสีตาตาลาพิโกสมาทางสุทิตังอัตโนอุจุกามะกังสุสารติวะเนตานิค้าเหตวะอินเทริยานิราคันติปันทิตาติอัตโขวาปราเทวตาพระเกวัตสันนิคีมังคาถังอภาสีเชตวะกีลังเจตวะปลิขังอินทกีลังโอหะจามเมชา เตจันติสุทาวิมลาจักูมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาพระเขาวาโตสันิเกมังกาสังอภาสีเยเกจิผู้ทางสารนังคาตาเจนเตคามิสันติอภายอภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปะริภูเรสันติติอัตโคพระขาวาพิคุวะแมนเติเยปุเยนะพิเกเวทัสสุโรกตาทุสุเทวตาสันิปริตาโหติ ตถาคตังทัสนิยภิกขุสังคัจงเยปิเดปิกเวเหตสูงอาทิตตมาธานังอรหโตสสมาสัมพุทาเตสมปิะควันตานังเอตปรมายเยวะเทวตาสนิปิฏฐาเหตุสูงสยธะถาปิมาหังเอตระหิเยปิเดปิกเวพระวิสันติอนาคตมาธานังอรหันตสสมาสัมพุทาเตสมปิะควันตานังเอตปรมายเยวะเทวตาสนิปริฏฐาทวิสันติ สซย่าปีมาอย่างเอตาริยะจิกิสามีพิกเวเทวะกายนังนามานิกิตาอิสามีพิกเวเทวะกายนังนามานิเจจิสามีพิกเวเทวะกายนังนามานิตั้งสุนาทาสาตุกังมานาสิกโลถาพาสิสามีติเอวมพันเตติโกเตปิกูปะคะวะโตปจัตสุงปะคะวะเอตตโทวจ่สิโลกมานุกัสสามิยะถาภูมาตัสสิตาเยสิตาทิริคัปพลังปะหิตาตัสสมาหิตา อุทสิหาวสสณีนาโลมังสาภิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุตาวิปัสนามนาวิลาพิญโยปันสาสตยตะวามเนกปิลาวะทเวตาโตอมัสติสัทธาสาวเกษสานิรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขเตจ่าอาตปะมะกะลุสุตวะพุทธศาสนานังเตสัมปาตุลหูยานังอมนุสานาถศาสนงอเปเกสัตมัทธุสหัสสังอาถสัตตัลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสงอเปเกนัตมัทธุงทิสาสภะพุทธาหุง ตัณจสภางพิญญาญาปว่กคิตวานาสกุมาตโตหามันติสัตาสาวกเฆสานิรเตเทวกายาภิกาันตเตวิชาณทาภิโกวเยวหังกิตายิสามิขลายิโนภูปโสสาตตาสาวะยาขาปุมากัเวราวาทวะอิทิมโตสุติมโตวะนวันโตสัจิโนมัตธรมนาภิกาามุงภิกขนาสามิติวานังชาติสหัสเยมะวตายะขาณานวันโอิทิมโตสุติมโตวะนวันโตสัจิโนมัตธรมนาภิกาามุภิกขนาสามิติวานัง ตาตาคิลาติสาสายยคานานาตวานิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันวันโตยสยศสิโนมุทมานาอภิกามุงพิโุนางสาวมิทิวนังอิเจเตโซลัสษษาสายยคานานาตวานิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันวันโตสยศศิโนมุทมานาอภิกามุงพิโุนางสาวมิทิวนังเมสามิตาปันสาสตายคานานาตวานิโนอิทิมนโตสุติมันโตวันวันโตสยศศิโนมุทมานาอภิกรรมุงพิโคนางสาวมิทิวนัง กุมพิโรลาซาคใหโกเบปุรัสานิเวสดังพิญโนยนังสัจสะสัจสัตสหสังยะคานังปายุปาสติกุมพิโรลาซาคใโกโสภะคัสสิมิงวนังปุริมันจัติสังราชาทราชโธภาษาสติการท้านังอธิปติมหาราชายะสัจสิโสปุตตาปิดัสสะภาโวินมานามาปะราอิทัมันโตชุตมันโตวันาวันโตสัจโนมตมานาอภิกรรมุภิกขคนาสมิติงวะนัง พระคินาจาริสังราชวิรุโหตปัสาสติกุ่มบรนณาการิปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตาปิดาสาภาโวอินัมานามาภะราอิทิมันโตสุจิมันโตวันะวันโตสัจสิโนโมทมนาอภิกามุงพิขคนังสามีทิ้งว่านังปาชิมานจาริสังราชวิรุปะโคปัสาสตินาคานาการทีปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตาปิดาสาภาโวอินัมานามาภะราอิทิมันโตสุจิมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกามุงพิโคนังสามีทิ้งว่านัง อุทาลันสาที่สังลัสากุยโลตาภาสาสติยะคานาติปติมหาราชายสัจจิโสปุตาปิตาสะภาโอยเนมานามาภะไรทิมันโตสุติมันโตวะนันโตสัชนงมันทมนาอภิกามุอิโกนังสัมมิติวะนังโวลิมาที่สังทัตราโถทักกีเนนาวิรุณโกปัจิเมนาวิรุปะโขกูเวโลวัตหลังที่สังจาราเทมหาราชาสัมปันจาจารุโลทิสา ถ้าทานล้มานาถงสุวเนกบิลกัตเทเวเตสังไมยาไมโนตสาโคณสานิการสถานไมยาคูเตนทุเวเตนทุวิภูเจวิภูโตสาอาจารทนกามัเสธโธจารนุนการทุนิการทุจาปานาโทโอปะมาญโยจาเทวสุโตจามาตาริจิต่เสโนจ่กันทพนโลราชาชะโนสะโคอาคูปันสิโคเจวตินพุสุลิยาวจะสา เอเตจันเยจัลาชาโนกันทภาสาลาชุปิโมทมานาอภิกามุงพิขุนักสมิติวนางอาตาคูนาภาษานอาตาคูนาภาษานาคาเอสาลาชาตจักกาคัมพาราสตาลาอาคูปายาคาชายาติภิยามุนาทัตละถาจาอาคูนาคายาสานิโนเอราวโนมาหาโคโสภคสมิติวนาง เยนคาลาเซสาสารติธิพาทิชาภคิวิสุตจักขูวิหายาสาเตวนามัชาปตาเจจราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตานาคาราชานามสิสุปนาโตเขมมากาสีพุทโธสันหีวาจายุปาวะหยันตานาคาสุปนาสารามักังสุพุทธังชิตาวาชราเทนะสามุทังกาสุราจิดาภัตโรวาจวเสตดอิติมโตยะสิโน การละกันจามาภิสมาะสุราธานเวกสาเวปจจิจุจจิจจาปาระโทรมูจีสหสจันจาพระนิปุตานางสเปเวโรจนามกาสันในหิตวาปะลิงเสนาหุปัทมูปะคมุงสมาโยธานีพัทันเตภิกขูนังสามิติวนางอาโปจเทวาปัทวีจเตโยวายโยตธาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมเดย์สสาสหเมตตากรุณาการิกาโกเทวายัสสจงโน สัศเดจจารถายาสะเพนนาตวรนิโนอิทิมนโตสุติมนโตวนาวันโตสัชโนมาตมานาอภิกรรมุภิกโคนัสาวิธิวนังเวนทูสัะเทวาสาริจาสมาจาทุเยยมาจันทสุปนิสัะเทวาจันทมากูรกิตาสุริยะสุปนิสัะเทวาสุริยะมากูระกิตานาคาตานิภุรักิตาวาคุมันทาวราหกา วสุนางวัสโวเศธโศสะโกปะคาภูริเถโทเถเสรเดชาธากายัสเพนนาตตานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัจโนมตมานาอภิกรรมุภิกขุนาสสามีจริงวนังอาถาคุสาปูเทวะสาลามคิสิขาลิวาอริตัคาจารุสาจามุมาปุภานิโสปุภานิพาสิโนวัลุนาชาธรรมมาจาอาจุจาจาอเนสกาสุเรยารุจิราคุอาคุวาโวอเนสิโน ถ้าเสดสัทธากายาสภเพนนาตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตโสจินโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิทิงวะนางสมานามาสมานามนุสสามนุสุตมะคิทาปะทุสิกาโคอาโคมโนปะทุสิกาอาถาโคหะโยตหาโยเทวายจารโอหิตวาสิโนปารลขามาปารลขาอาคูเทวายาโสจิโนตเจเจจัคากายาสภเพนนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตโสจินโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิทิงวะนาง สุกากลุมาอรลุนาคุยคันนสาสหาโอทาตากายาปโมขาโกเทวาวิจักขนาสตามะตาราคาชามิสกาจายาสัิโนทาเนยังอาคาปัชมโยโยทิสาวิวัติสตีท่าเศจเจตาตากายาสเพนานะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัิโนมทมนาภิกามุภิโคนาสามิติมณังเคมิยาตุสิตายามากาตากาจายาสัชโนสัมพิทกาลามาเสจาโจตินามาจารสวา นิมานนธาติโนอาคูอะตาโกปะนิมิตาทัสเจเจทะตากายาสเปนนาณาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสะจิโนโมทัตมานาอาภิกามุปทุกขนาสามิติวันังสะเทเจเจเทวานิกายาสเปนนาณาตวานิโนนามัณไวเอนาอาคันจุเยตันเยสติสาสะหาปะวุธาสาติมักขีังโอคาตินามนาสาวังทักเขโมคาตังนาคังจันทังว่าติดาติดัง สุภาหมาปรมาโตจาปุตัยทีมาโตสาสันังกุมาโลติโสจารโสภคสมิติมนังสหอาสาพัมโลกานังมาปรมาพิติปติอุปปันโนปุชิติมันโตปิสมากายโยยะสิโสทัตเจใสเชราโกปเจกวะสวัติโนเตชะมัชโตอาคาริโตปิวาริโต ตเตจัสเพปิกันเตสินเทเทเวสัพพมกเกม,มาลาเสนาพิการมีปัสสากนราสามัญทิยังเอถาคณนาถาปันตถาไรเคนะพันธรมตถูสมัญต,มมตาปริวาเดถะโมวโมลเจถะโกตินังอิติตาถามหาเศนโนกันหาเสนาเปศยิปาน,นินาตาระมหาจัสรังกตาวานาเพร,าวาระวังยะถาปวุสโกเมโกธนายันโตวสวิชุกโกตถาโสปจุทาปติสังกุโทอายาัย สันสภพพะกพิญญายาวาวัคิโตหานะส,มมนาสากสะุมาตโตมันติสัตตสังเกสานิยะเตมาลเสนาพิการตาเตวิชานะธาพิฆโวเตจาราตัปปะมัคลุงสุตวะพุทธศาสะสนาวิตราเิหิป,ปกามุงเนสังลงมันปีนเชย,ยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาตจายาสมมาัสัจินโมทันเติสาปุติหิสาวากเตาะเนสุตาเต บทที่หกบทสวดจุลยยราชยปกรณ์นามเมพุทธเตชะสารตานาตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะาระเมสุลา สิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีร์คกาสามุทาภูตุงขัางคาจัสมาชยาปสิทธิพวันตุเตชยาชยาธรณีธรณีอุทธีอุทธินาทีนาทีชยาชยา้าคนราตนะนิสใยนิไลใสเสนาเมรุราชาโนรชีชยาชยาคัมภีรสงเพนะเคนทนาคีปิสาจัปูตากาลีชยาชยาธุนิมิตาโลกีชยาชยาสิงคคีสุธาธานมุขชา ชยชายาวัลุนนมุขขาสายตาชยชายจำปาธินาคากุลคันธกชยชยคัจฉชนาตุรงสุกลาผู้ชงสีหาพยาคตีปาชายชยวัลุนนมุขยตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุธีนรดีชยะชยสุขาสุขาชีวิชยชยทรณีทะเลสถาสุชยาชายาทรณีสันติสถาชยชยามังกรลัญญาภวะเค ชัยยะชยะลุนยาเขชยชยะรักาเสรุราพาเตชาชยะชยพะระเมนทัคนาชยยะชัยยะราชาธิราชชัยชยชยปัทวินสพังชยชยยะอรหันตปเจิกาพุทธสาวังชยชยะมเหสุรหโรหินเทวาชยะชยพรมาสุรโขชยชยะนาโควิรุโกวิรโขจันทิมาลวิอินทวจาวนาเตโยจักุเวรวานุโนพิสา อาคิวาโยจาประชุมหลวงุมาโลทาระทะโกอาธาราสมาเทวาชิติปตาปะสาอาทโยอิจิโนาสาวกัสภาชายาัยยะโมพวันตุเตชายาัยยะธรรมโมจะสงังโฆจะทัสปาโราจะชยัยะกลงเอเตนะชัยะเตชนะชัยะโสติพวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะหตุเตชายาัยะมังคลัง ชายโยปีพุทธศาสนิมตัวอย่างมาลาสัจาปาปิปโตปราชโยโุโคเสยมโพธิมันเทปโมธิตาชยตาธาพมคฆนาเมเฮสิโนชายโยปิพุทธศาสนิมตัวอย่างมาลาสัจาปาปิปโตปราชโยโอโคสยมโพธิมันเทปโมธิตาชยตาธาอินาคนาเมเฮสิโนชายโยปิพุทธศาสนิมตวอย่างมาลาสัจาปาปิปโตปราชโยโุโคเสยมโพธิมันเทปโมธิตาชยตาธาเทวคนาเมเฮสิโนชายโยปีพุทธศาสนิมตัวอย่างมา มาลาสาจปาปิปโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาสยะตถาสุปนัคนาเมหิสิโนชายโยปีพุทธศักรายังมาราสาจปาปีปัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชยะตถานาคข้าณาเมหิสิโนชายโยปีพุทธศสตรางมาราสัจาปาปีปโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิจาชายะตถาสัพพมัคคะนาเมห์สีโนชายันโตโพธิยาโมเรักยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิเชโยโหหิชายะสุเสยมังคะเลอัปปราชิตาปารังเกสีเสปตะวิโปคะเลอปิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมอทติสุนักะตังสุมังคะลังสุปะปะตังสุทิตังสุขโนสุโมโตจ่สุยถังพัมมัจริสุปัทักินังกายะกามังวาจากามังปัทักินังปัทักินังมโนกามังปนิธิเตปัทถกินา ปทักินานิกาตะวานาราพันตะเถปทักีเนเตอธาราตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศนาสนิาโลคาสุกิตาโหตาสาสะเปหียติพีสุนันตุปนโตเยเทวะสมิงธานิอาทิตาติคายุกาสะตาโหตุสุกิตาโหตุสัะปทาลักขันตุสะปัสตานังลักขันสุทีนาสาสนัาญาคจิปธนาเตสังสะเพปุเรนตุมโนรัฐายุตากะเลปวัสสานตุวัสสังวสาบรากาโลคาจุปัฏฐานเตสังนิวาเรนตุสะพะทา กายาสุขังจิตตาสุขังอนันตุยาถาละหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมะนี่อามสุตังเอวมเมสุตังเอกังสามยังพระกวาสาวะที่ยังวิหารตีเจตาวเนีอานาคปิณิกาสาอารามตีตาตระโคพระกวาพิกุอามาเตสีพิกฆวตีพระท่านเตติเตพิกลพร,ระขวาตโตปจาสสูงพระกวาเอตัโวจาอุป,ปาทานะวพิฆเวตตาคาตานางังอนุป,ปาทานวาตถาคตานางัง ที่ตาวะาสถาตุธรรมะที่ตาธรรมะนิยมตาสเปสังฆรานิจาติตั้งตถาคตอภิสัมพุทธิอภิสมเยติอภิสัมพุทธิตวะอภิสมเยตวอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวรัติวิปัสสติอุตานิการุติสเปสังฆรานิจาติอุปทาวาภิเขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังที่ตา ศาสตร์ตุธรรมะทิตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขารทุกขารติตังตถาคตอภิสัมพุสติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมตวาอจิก네ติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารทุกขาติอุปาทาวะภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิดาวาสาตุธรรมะทิตตตา ธรรมานิยมะมัตตาสัพเพธรรมานาตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทเจติอภิสัมเมติอภิสัมผุ้ชิตวะอภิสังเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาเรติวิภาัชาติอุตานีกโรติสัพเพธรรมานาตาติอิทัมวจาภาควาอา,า,าตมนาเตปิคุภาควาโตภาสีดังอภินันทุนติบทที่แปดตวเสวยพเทการัตตาคาถา <c oughs> อธิฐานานว่าคำ <c oughs> <c oughs> นานวาคะเมนยนาปฏิการเเขนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพรกลงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะาตีตามหินันตังอปาจัสจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบัน,นันจายโยทะมังตถาตถาวิปัสสติอสังอิลังอสังคุปังตังวิธามนุภุเเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในาที่นั้นั้นยังจแจ่มแจ้งไม่งอนเงันแของแขรงเขควรพอกควรอาการเช่นนั้นไว อาเจวากีตมาตาพังโกชัญญามานังสุเวความเพียรไปกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคารันเตนะามหาเสนามาจุนาเพราะการปเพลียนต่อมาจุนาซึ่งมีเสนมามเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวาวิหาริมาตาปิงกโหระตามาตาทิตังตังเวพระเทการโตติสันโตอ,อจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกลับและผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เขียนการทั้งกงวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทที่9บทสวดธรรมสังเวคขาปาเวคนะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุกวงชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังไมยามมริตาพังอาเราจะพึงตายเป็นแท้มรณาปริโยสาังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตทังเมนิยะ่ังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยะ่ังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาคนที่จะสังเวชอายังไกลโออาจะลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานในเบตาวิานโนขนั้นปัจจากวิญญาณ ชื่อโทวันเขาจงเสียแล้วอธิเสสสติจากนอนถลาปะถวิงซึ่งแผ่นดินการลิงข้างอีวาปะดูด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัะถหงหาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิจจาวัตสังาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเจสังอุปสมุสุโสข,ขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สะเพสตามมาลานจีจาสะตั้งหลายตั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสูจามาริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเะเถวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่มีเอตัสังสโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทที่สิบส่วนแม่ตายยังกินจิ <c oughs> ยังกินจิกุสลังกำลังสะเพยิปเตหิกตังปุญญโงอนโมทันตุสุนันตุโนโตเยเทวะอสมิงทานิอาิกตาตีคายุกาสะตาหุนตุ สุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตมาตาปิตาสุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพัยยาติกาสุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพัยยาติกาสุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพปตาสุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพเพยาจารยุปอาจาย์สุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพเพนัตาสุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพเพทวาสุขิตาโหงทุตุขาปมุจจันโตสัพเพสามัทินังสัมมิชันตุ โพธิสิบเอ็ดโูชดบูชาลหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์ตัวกันติมายาอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์ตัวกันติมายาอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์อากันติมายาอิติภะคะวะโพธิสิบสองปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาชินีถูเปคะเรโพธิเกเรตหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุภูชิตาโสติงคโรติถาวิหารมันเทเรเทราจามชานวกาจพิคโวสารามิกาธนะปฏิอุปาสกาคามาจเตสานิขมาจอิสลาสัพนานภูตาสุกิตาพะวันตุเตชลาพุชายปีจันฑสัมภวาสังเสตชาตาอัทโวปปาติกานิยานิการธรรมวรางปฏติจเตสเปปีทุกษากรุณตุสังขยัง ทาทูจิลังสะตังธรรมโมธรรมะธาราจะปุคะราสังโฆหูตุสมะโควะอัถายาจาหิฏายาจาอะเมลคัตุสัะธรรมโมสะเภปิธรรมะจาริโนวุติงสัมมาปุเนยามะธรรมีอริยปเวทิเตปัสสนาหูตุสะเภปิปานิโนพุทธศาสะเนสัมมาทังโวเวสันโตกาเรเทโวปวัสสโตวุติภาวียาสะตารังสมิทังเมเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตาะสังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชาโนปัสสังระขันตุสัพพทา บทที่13เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตาจะนิทุกขพิยปิตาจะนิพิยาโสกปัตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะมีสัมปทางคุณยสัมปทางสาเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิติยาทานังทันตุสัทยาสีลังลักขันตุสัปทาภาวนาพิยาตาโหตูขสันตูเทวตาคาถาบทที่14สุมังคลคาถา โคตุสพังสุมังคลังรัคันตูสาพเทวตาสภะพุทานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโคตุสภังสุมังคลังรัคันตูสาพเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโคตุสภังสุมังคลังรัคันตูสัพฏิวตาสภะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเจเจนะลักขังพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเจเจนะลักขังพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเจเจนะลักขังพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเจเจนะลักขังพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันเจียงพลัง อรหันตานันจเตเจนาละขังปานามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันจเตเจนาละขังปานามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันจเตเจนาละขังปานามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาตาปเจกานันเจียงพลังอรหันตานันจเตเจนาละขังปานามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาตาปเจกานันเจียงพลัง อรหันตานาันจเตชยนาลังพันธามิสักโสด้วยอำนาจแห่งมูลกุศลที่ข้าพเจ้าได้โสดาบันพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนอมกราอุทิศวัดเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสศรกษกิจพระบรมราชินีนาพระบรมราชนินีพันปีหลวงผู้ะเ้เสด็จสุวรรคาลัย ขออนุชงค้ามุกุศลนี้จงเป็นสัปพสินิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แขลวคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงและด้อันสุจดรดิตมั่นคงเป็นสามาีิบันชอบทำกว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมาในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งกอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนาโมทนานสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสทิทปศาสตร์พร้อมส่งอนุภาพเป็นมงคลไปสู่วัตถุมงคลพปาปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายถทายและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปลงที่สามสิ่งอมฤตได้สร้างขึ้นใด้เปีียมได้ผู้ทานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ อำนวนย่ผล่เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ